สวัสดีครับ อยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พามารับชมบ่อที่เราจะเริ่มขุดนะครับ มาเมื่อเช้าปรากฏว่าน้ำเต็มครับ โอ้ น้ำเต็มเลยต้องไปย้ายเจ้าสูบซิ่งกลับมาฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆ ไม่งั้นขุดไม่ได้ครับ เละเป็นโจ๊ก เดี๋ยวพาไปดูสูบซิ่งครับ กำลังทำงานเลย เพิ่งสตาร์ทได้ประมาณเกือบๆ ชั่วโมงแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราสูบมุมนู้นนะครับ นู้นครับ สูบมุมนู้นแล้วข้ามขึ้นไปหาสระนะครับ ทีนี้ตรงนี้ไม่แห้ง ตรงที่เราจะขุดนี่ไม่แห้ง เราต้องมาสูบจุดนี้นะครับ นี่ ขุดเป็นร่องแล้วสูบข้ามไปนู้นเลย จะได้จบๆ นะครับ ไม่งั้นมันไม่แห้งครับ นี่ครับ แปลงนี้ครับที่เราจะขุดสระนะ นี่หลักอยู่ประมาณนี้ น่าจะไปหาตรงมุมนั้นนะ กว้าง 60 ยาว 60 ครับ ต้องสูบให้แห้งจริงๆ ครับ งานแบบนี้ใช้เวลาครับ ถ้ามีขี้โคลนขี้เลนนี่ โอ้โห ไล่เลนนี่ อย่างต่ำมี 2 วัน 3 วันครับ สูบซิ่งเราทำงานเดินเครื่องเต็มกำลังครับ โอ้ ดูน้ำพุ่งออกเต็มท่อเลยพี่น้อง น้ำนี่เขียวดีจริงๆ ครับ <laughs> โอ้ สูบในนี้แห้งไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะ โอ้ ผมว่าปลาน่าจะเยอะครับ เดี๋ยวจะได้กินปลาแน่นอนเลยผมว่านะ จับปลาก่อนครับ สูบน้ำจับปลา นี่ครับ น้ำยังเขียวนะ น้ำนี่ เมื่อเช้านี่ผมเอาแมคโครยกมานะ ย้ายมาวางครับ แถวนี้จะเป็นร่อง มีร่องนะ มีร่องตลอดครับ ไม่รู้ว่ากว้างเท่าไหร่แหละ เดี๋ยวสูบน้ำแห้งก็จะเห็นแล้วนะครับ ถ้าสูบน้ำไม่แห้งนี่มองไม่เห็นอะไรครับเพื่อนๆ สูบน้ำไม่แห้งมันไม่เห็นอะไร มันทำงานไม่ได้ครับ นู่นแหละครับ สูบน้ำไหลไปนู่นเลยครับ กะว่าคัดน้ำมาตรงนี้ปั้นคันไว้แล้วนะ ปั้นคันตลอดเลยนะครับ ถ้าไม่มีน้ำซึมเข้ามาก็น่าจะแห้งนะครับ ปั้นคันแล้วให้น้ำไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ให้น้ำอยู่ฝั่งนี้หมดเลย เดี๋ยวน้ำแห้งนี่หนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ